สวัสดีตอนเที่ยงวันพฤหัส ที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ก็มาตามต่อ สูตรหวยลาวพัฒนากันครับ หลังจากที่งวดที่แล้ว ที่ผมทำเข้าตารางชุดวิน สี่ ตัว สิบ สูตรนะฮะ สิบ สูตรที่มีทั้งสูตรผิดและสูตรถูกนั้นปรากฏว่าไม่เข้านะครับ ไม่ได้ผลฮะ ก็มีเหลืออยู่ สาม สูตรที่ยังเดินอยู่ ผมก็เลยเอามาจับให้ดูว่า มันจะยังคงมีเด่นที่หลงเหลืออยู่ก็คือ หนึ่ง ห้า หก หนึ่ง เอ่อ หนึ่ง ห้า หก เจ็ด เก้า นะครับ แต่ในเนี้ยไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่า สูตรไหนเขาจะเดินต่อ หรือว่าสูตรไหนที่จะต้องหยุดนะครับ แต่ว่าสูตรเดิมที่จับในงวดที่แล้วก็จะเป็น สอง ชุดนี้นะฮะ สูตรที่หนึ่งที่สองนี้นะครับผม งวดที่แล้วที่จับก็คือ สี่ ห้า หก เจ็ด เก้า หนึ่ง สอง สาม และ หนึ่ง สอง สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ก็คือชน เจ็ด ตัวนะฮะ หนึ่ง สอง สี่ ห้า หก เจ็ด เก้า นะครับผม พอมางวดนี้ปุ๊บเหลือเป็นชน หก ตัวนะฮะ ชน หก ตัว อืม ในการตั้งข้อสังเกตของผมนะครับ ผมจะเล็งไปที่ชุดที่สอง เพราะว่า เอ่อ มันมีเลขสี่ เพราะว่าดูในลักษณะเด่น สิบ หน่วยของผมมันจะมี สี่ ติดมานะครับ ถ้าจะเอาไปจับใช้วินนะนะ แปด ตัวก็ น่าสนใจที่สุดก็คือชุดที่สองนี้นะครับ อ่า ต่อไปเลย นะฮะ อันนี้ผมแยกออกมาให้ดูว่าอันที่เป็นแกะดำนะครับ ก็คือ แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สาม ห้า หก เจ็ด นะฮะ แล้วแต่จะใช้เนาะ เพราะว่า เราก็ไม่รู้ล่วงหน้าด้วยซ้ำว่า เลขเขาจะออกอะไร เพราะเขาก็จะเป็นลูกกลมๆ เป็นลูกบอลกลมๆของแต่ละสลากแต่ละงวดที่ออกไปนะครับ ก็ดูเป็นแนวทางฮะ ไม่แน่ก็อาจจะมาเข้าสองตัวหรือ สามตัวอะไรก็ได้บนหรือล่างอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าหวยลาวเขาก็จะมี เลขสี่ตัวอยู่แค่นี้นะครับ เขาจะออกเลขแบบไม่ค่อยเปลืองเท่าไหร่ ก็ดูฮะ ก็จะประมาณอย่างนี้นะครับ เอ่อ เบิ้ลหามมาแล้ว สองงวดนะครับ ในสัปดาห์ที่ในสัปดาห์นี้ก็มีเบิ้ลหามมาแล้ว งวดหน้านี้ไม่น่าจะมีเบิ้ลนะฮะ หรือไม่ก็สัปดาห์หนึ่งสองครั้งอะไรเงี้ย ก็จะเป็นไปได้เหมือนกัน แล้วแต่จังหวะ มาหลักพัน หลักพันสายแข็งกับหลักพันใหม่ฮะที่ผมจับไม่เข้าเมื่อวานนี้ ผมจับได้เป็นสูตรผิดครั้งที่หนึ่งเป็นหนึ่งเก้าสองหกนะครับ หนึ่งเก้าสองหกผิดครั้งที่หนึ่งนะฮะ ย้ำว่าผิดครั้งที่หนึ่ง เพราะที่ผิดครั้งที่หนึ่งผิดหนึ่งครั้งก็คือจากสูตรนี้แหละเพราะมันไม่มีเลขสองนะครับ มันเลยกลายเป็นผิดหนึ่งครั้งนะฮะ เพราะทุกอันที่เดินต่อถูกหมดเลยนะครับแต้มเติมอะไรก็ถูกหมดเลยเด่นก็เข้าหมดเลยนะฮะ ก็คือ ในรอบนี้ก็จะใช้เป็นสูตรสายแข็งแทนก่อนแทนไปก่อนฮะเพราะว่าเรายังไม่มั่นใจเลยว่าเขาจะกลับมาเดินต่อไหม ก็คือใช้ เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ห้า หก เจ็ด นี้เลยนะฮะแปดตัวเลยนะฮะ ส่วน ชุดใหม่ที่ทำไว้ซึ่งทุกๆสามงวดผมตั้งใจว่าจะเปลี่ยนสูตร ก็ผมจะยังไม่คัดสูตรนะฮะหลักพันหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนั้นแต่ที่เห็นมีเดินอยู่ก็คือหลักร้อยนะฮะ หลักร้อยมีเดินมีเข้าเลขเก้าอยู่ฮะก็เลยรันแค่เลขเก้าออกมาดูก่อนส่วน ชุดหลักพันหลักสิบหลักหน่วยนั้นที่ไม่เข้าเลย ก็แม้แต่ตารางก็ไม่เข้านั้นก็จะยังไม่ไม่กรองสูตรนะฮะก็เอาเก็บไว้ก่อน คือให้ผ่านงวดวันที่เจ็ดนี้ไปก่อนนะฮะ ก็เอามาให้ชมก็แค่ หลักร้อยชุดเดียวนะฮะสำหรับสูตรใหม่นะฮะสามหกเก้าหนึ่งสี่ ส่วนลักษณะชนสองสูตรจากสูตรที่หนึ่งกับสูตรที่สองเลยสูตรแถวแถวตารางเลย ก็คือเขาเข้าเลขเก้านะฮะ แล้วก็งวดใหม่นี้นะฮะสูตรเดิมนะครับ ก็ได้หนึ่ง สอง สาม หก จะเดินต่อหรือว่าจะหยุดอันนี้ก็ไม่ไม่ทราบเหมือนกันนะฮะ ก็ดูเอานะฮะผมนะ ส่วนชุดหลักร้อยที่ชนกันสองสูตรนั้น ก็เดินต่อครับก็สามารถใช้ได้แต่ในงวดนี้เพื่อความปลอดภัยแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมก็จะใช้เป็น สูตรประจำดีกว่าฮะก็เป็น ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เก้า นะฮะ ส่วนอันที่ชนนี้ก็เอาเอาไว้ดูนะครับ หลักสิบมาเดินต่อครับ จากที่หลุดไปหนึ่งงวดก็เดินต่อไปสามงวดมาต่องวดที่สี่นะฮะ เวลาใช้ก็จะเพิ่มเข้าไปเองเป็น เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ เจ็ด แปด นะฮะ ส่วนหลักหน่วยที่หลุดไปงวดก่อนหน้าโน้นก็กลับมาเข้าแล้วนะครับ ก็ได้ตัวเดิม สี่ หก เจ็ด แปด ศูนย์ สอง สาม นะฮะอ่า ก็ถ้าจะเพิ่มก็เพิ่มเอาลดมาหนึ่งแต้มก็จะเป็นมีเลขเก้าเข้าไปด้วยอะไรเงี้ยนะฮะ ชุดวิน มาครบสิบหน่วยนะฮะยังเดินต่อครับยังเดินต่อ ขนาดมีเลขที่ซ้ำกันอยู่สามงวดก็ยังเดินต่อสุดยอดมากเลยนะฮะ ก็งวดนี้ได้เก้าศูนย์สามสี่ห้าหกเจ็ดฮะ ส่วนชุดนี้สิบหน่วยงวดที่แล้วที่หลุดไปแล้วก็ชุดสำรองเอามาให้ดูก็ได้แต่ชนเด่นมาตัว ชุดวินก็ไม่เข้านะฮะก็เลยไม่ไม่รันมาให้ชมแล้ว ก็เลยเอามาประกบแค่ไอชุดนี้ให้ดูว่าเขาจะไปต่อยังไงนะครับ จะเดินต่อหรือว่าจะเด่นมาแค่ตัวอันนี้ก็ยังไม่รู้ครับนะ อ่าต่อไป อันนี้ก็เป็นเด่นพันร้อย เป็นเลขตายตัวเลขไหลนะฮะ ที่เดินมาทั้งหมดนี้ก็จะมีหลุดอยู่หนึ่งหรือสองงวดไม่แน่ใจเดี๋ยวผมไล่ให้ดู เด่นพันร้อยนะฮะเฉพาะแถวหน้าเลยนะฮะพันกับร้อยนะฮะ สองตัวล่าง ก็จะมีหลุดอ่ามีหลุดงวดนี้ฮะงวดที่ออกแปดหกห้าสี่ ไม่มีหกนะฮะหลุดไป แล้วก็มีมาหลุดอีกงวดนี้ก็คือหกแปดสองอ่าหกแปดสองแปดนะฮะก็หลุดไป นะครับ ก็เท่ากับว่าหลุดอยู่สองงวดนะฮะ ก็ถามว่าใช้ได้ไหมก็ใช้ได้ฮะ ผมก็จะจับเอาเป็น ศูนย์ สี่ หนึ่ง ห้า หก เจ็ด เก้าอะไรอย่างนี้เลยประมาณอย่างนั้นเลยนะครับ อันนี้ก็เด่นบนล่างไหลก็ใช้ได้ครับ ก็ไปต่อเนื่องก็คือเขามาตัวเขาจับได้อยู่แล้วฮะเพราะว่าจับใน ใน บนล่างมาตัวนะครับ ส่วนเด่นพันหน่วยระยะสั้นก็ ที่จับก็ใช้ได้นะฮะอันนี้ผมเว้นไว้ผมไม่จับก็เข้าอยู่นะอ่า สำหรับงวดนี้ผมก็เลือกจับเอาแค่สูตรที่สามกับสูตรที่สี่ สูตรที่หนึ่งที่สองผมเอาไว้สงวนไว้ก่อนเอาไว้ชมก่อนฮะเพราะว่าเห็นชุดนี้เขาเข้าไงก็เลยเอามาใช้แค่นี้เข้าสองตัวนะฮะ ส่วนเด่นร้อยสิบผมใช้สูตรที่สองนะครับสูตรที่สอง ฮะ แต่ว่าจะใช้ทั้งหมดก็ได้นะเพราะว่าเห็นดูแล้วเขาก็กลับมาเดินแล้วครับลองดูฮะฮะ เด่นสิบหน่วยนะครับ ที่เคยเล็งไว้อันนี้ก็ไม่เข้าแล้วก็มาหลุดอันนี้นะครับ ถามว่างวดนี้น่าใช้ไหมก็ลองเสี่ยงดูนะครับ ผมจะเลือกใช้ชุดที่สองแล้วก็เสริมเอา เสริมป้องกันเอาฮะ แล้วก็เด่นบนล่างพันร้อยสิบหน่วยชุดนี้ ก็ยังเดินต่อในชุดที่หนึ่งนะครับ ผมคิดว่าไม่น่าเดินต่อแล้วนะผมยังใช้แบบเสียวๆอยู่เลยยังไม่กล้าเลย ผมก็เลย อ่ะก็ใช้ได้ก็โอเคก็ก็ก็จับต่อไปฮะแต่ว่าจับแบบไขว้สลับกันเอานะฮะ ไม่ไม่ให้แบบไม่ให้เขาหลุดเอาสองสองอันนี้มารวมกันอะไรเงี้ยฮะประมาณอย่างนั้น <coughs> ส่วนชุด บนล่างนี้ของวันที่สิบเจ็ดเดือนสิบปีหกแปดนี้ก็ยังเดินต่ออยู่ในสูตรที่สามนะครับ เดินต่อเนื่องส่วนชุดอื่นก็ยังพอเดินก็จับผสมผสานกันได้อยู่นะฮะ จับมัดรวมกันเอานะฮะ เด่นร้อยสิบโปรไฟล์ที่ชอบมาร้อยก็ ก็ยังมาร้อยอยู่เหมือนเดิมนะฮะมาร้อยอยู่เหมือนเดิม ส่วนเด่นร้อยหน่วยชุดนี้ก็ก็ยังเดินต่ออยู่นะฮะ ก็เข้าเก้าหก จะไปต่ออีกไหมก็มาดูกันฮะถ้าจะวัดดวงเลยก็ก็แล้วแต่ฮะลองลองจับดูนะครับผม อันนี้ผมรันมาให้ดูแล้วนะฮะ ส่วนเด่นร้อยสิบหน่วยชุดนี้ที่เคยบอกว่า ใช้วินแค่สองเสานี้ มางวดนี้ไม่ไม่เข้าฮะหลุดไปแล้วครับ มามาตัวฮะ สามสี่เก้าก็มาเก้าหนึ่งสามหกก็มาหกฮะ จับเด่นได้ครับ แต่ผมใช้วิธีมัดรวมเลยนะฮะ ก็คือศูนย์ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เก้า เพื่อความปลอดภัยนะฮะ แต้มหกตัวนะฮะ ก็ยังเดินต่อนะเดินเดินมาตรงริมนี่เข้าเลขเก้าพอดีเลยนะฮะ ส่วนที่ผมทำไฮไลท์ลูกศรชี้มาตรงตำแหน่งเลขเจ็ดนี้ คือผมผมซ่อม เพราะว่าผมขยายขึ้นข้างบนแล้วมันมีเพื่อความปลอดภัยอ่ะก็จะเป็นแปดตัวนะฮะจากเจ็ดตัวก็เป็นแปดตัวนะฮะก็คือเจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ ห้าแต้มสี่ตัวบน นะฮะไอ้แต้มสี่ตัวราวนะครับ ส่วนชุดนี้หลุดไปฮะก็ยังไม่ได้ทำอะไรปล่อยไปก่อนนะครับ ชุดแต้มสี่ตัวชุดชุดแรกนี้นะฮะ นะฮะอันนี้กองไว้ใหม่แต่ยังไม่ใช้ฮะกองไว้นะฮะ ส่วนแต้ม ไอตัว ชุดหนึ่งนี้นะฮะ ก็หลังจากที่ซ่อมไปแล้วก็ก็ยังเดินอยู่ ก็ใช้ได้ไหมผมมามองดูตัวเลขมันจะชนกันกับชุดนี้อยู่นะ ผมก็ผมก็ใช้ใช้แบบเอาสองชุดมารวมกันนะเอาชุดนี้มีเลขอะไรแล้วก็ ชุดนี้มีเลขอะไรก็รวมกันครับ ก็ก็น่าจะใช้ได้นะพูดถึงเพราะว่าสองชุดเป็นเป็นหลักประกันยืนยันแล้วว่าตัวเลขมันมันล้อกันอยู่นะฮะ แต้มพันร้อยเดินต่อหนึ่งสูตรนะครับ ไปต่อเลยงวดนี้กล้าใช้แล้วครับ งวดที่แล้วไม่กล้าใช้ แต้มบนล่างชุดนี้ฮะเขาเดินมาสี่งวดติดแล้วนะครับ เอ่อ งวดนี้ก็แปดหนึ่งสามสี่ห้าหกเจ็ดนะฮะ ถ้าจะเอาไปตัดสิน วัดวัดดวงวัดใจอะไรก็ก็ลองดูครับอันนี้ผมเอาไว้ให้ชมนะครับ แต้มพันสิบนะครับที่กองใหม่นะฮะ เข้าตำแหน่งเลขสี่นะฮะหลุดกองใหม่ ถามว่าใช้ได้ไหมก็ถ้าจะใช้ก็ใช้ได้นะครับ ถ้าถ้าถ้าเรามั่นใจพอนะฮะ สำหรับผมเนี่ยพอพอเห็นอย่างนี้ปุ๊บก็ ใจก็ลังเลนะแต่ว่าผมก็ก็ใช้แหละฮะจับมาให้ทุกทุกท่านได้ชมกันนะฮะ แต้มพันหน่วยโอเคครับ ผ่านฮะ ที่ผมไม่ได้แคปคู่ประกบก็เพราะว่ามันมันมันดูเดินยาวๆแล้วก็เลยจะแคปยากหน่อยนะฮะ ก็ได้หกสองศูนย์สี่เจ็ดแปดเก้านะครับ แต้มพันร้อยสิบนะฮะที่หลุดกองใหม่ฮะเข้าเข้าตำแหน่งนี้เลยนะฮะ เข้าตำแหน่งสามริมเลยก็เข้าสวยนะฮะพูดถึง แล้วก็ใช้ต่อเลยนะครับ แต้มพันร้อยสิบใหม่ล่าสุดอืมก็โอเคอยู่ครับ แต่ดูสังเกตเลขจะไม่ค่อยล้อกันเท่าไหร่นะหนึ่งสามเจ็ดห้าเก้าสองหก สองเจ็ดศูนย์ห้าหนึ่งแปดสาม มันก็ ถ้าถ้ามันถ้ามันเข้าก็เอาดีไปก็ก็ชนบีบลงเหลือน้อยแต่ก็ใช้แหละครับเพราะว่า <laughs> ดูดูไทม์ไลน์แล้วเขาเดินไงก็ก็ต้องใช้อะครับนะ แต้มพันร้อยหน่วยนี้ก็ยังเดินต่อเนื่องนะเข้ามาริมๆอย่างนี้ก็ยังเดินต่ออยู่นะฮะ วันนี้ก็ได้สามเจ็ดแปดเก้าหนึ่งหกศูนย์นะครับ แต้มร้อยสิบหน่วยก็ไปต่อครับผมหกสี่เก้าศูนย์สองห้าหนึ่งฮะ แต้มร้อยสิบหน่วย นิวกองใหม่นะฮะ ก็เดินมาในช่องที่หกนะครับ ก็ถามว่าใช้ได้ไหมก็ก็ต้องลองใช้ครับนะเมื่อเขาเดินมาอย่างนี้แล้วก็ใช้ได้ก็ใช้ฮะ ไปต่อเลย แต้มร้อยสิบก็ยังโอเคฮะก็ยังเดินต่อฮะห้าเก้าเจ็ดแปดศูนย์สองสามนะครับ แต้มร้อยหน่วยเดินต่อฮะห้าเจ็ดหนึ่งสี่ศูนย์สามแปดนะครับ แต้มสอนอชุดนี้เป็นชุดเก่าที่ไม่ได้รันมาน่าจะงวดหรือสองงวดเนี่ย อันนี้ก็คือคัดไว้เตรียมใช้งานแล้วกองแล้วฮะห้าหนึ่งหกเก้าศูนย์สองสี่จะใช้หรือจะเอาไว้ดูก่อนก็ได้นะครับ เผื่อมีคนเผื่อมีท่านได้เห็นว่าเห็นเขาเดินดีก็อาจจะใช้เลย เผื่ออาจจะมีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นนะครับ แต่อันนี้คือโอเคคือรับประกันแล้วผม ผมโน้ตไว้ว่าโอเคนี่คือใช้ได้แน่นอนฮะ ศูนย์หกสองสี่แปดหนึ่งห้าคำว่าแน่นอนของผมนี่คือผมรับ <laughs> ผมก็เห็นเขาเดินนะนะไม่ใช่ว่า พอแน่นอนปุ๊บไปใช้ไปปุ๊บแล้วกลายเป็นมาหลอกกันนะไม่ใช่นะฮะก็คือตาม ตามทางที่เขาเดินมาจริงๆนะครับ อันนี้ก็สอนอใหม่ล่าสุดก็โอเคครับก็ใช้ได้ฮะผมใส่คำว่าโอเคไปนะฮะหกศูนย์สามห้าเจ็ดเก้าหนึ่ง ศูนย์หกสองสี่แปดหนึ่งห้าเท่ากับชนศูนย์หก ศูนย์หกสองหนึ่งห้าไหมอืมศูนย์หกหนึ่งห้าประมาณอย่างนั้นนะฮะ นี่แต้มบนล่างที่ผมเสริมไว้ให้เป็นแปดตัวนะครับ ถ้าถ้าจะใช้อะนะครับผมผมก็ลอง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 ซ่อมไว้ให้ให้เขาเดินอยู่นะฮะ แต้มพันสิบหน่วยฮะผมแรกๆผมลืมรันผมก็เลยไล่ดูเอาลืมข้ามไป ก็เลยรันมางวดที่แล้วผมก็น่าจะไม่ได้รันนะครับ ไม่ได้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 ประมวลผลออกมาให้ดูอะวิเคราะห์สูตรออกมาให้ดูครับ สี่ศูนย์สองแปดเก้าหกห้านะครับ อันนี้ที่จับออกมานะครับ เป็นชุดเต็มทั้งหมดเลยนะครับ ชุดเต็มที่คิดว่า ปลอดภัยสำหรับความความคิดนะฮะความที่มุมมองนะครับผม ก็สิบเจ็ดชุดนะครับแล้วก็มาสามตัวสิบห้าชุด แล้วก็สองตัวสิบชุดนะครับ ส่วนชุดเน้นนี้ผมก็เอาทั้งเด่นทั้งแต้มทุกที่หมดที่ทั้งมีที่มีทั้งหมดมาจับแบบวัด จะเห็นได้ว่านะฮะ คืออันนี้ผมจับนะผิดหมดเลยเห็นไหมฮะไม่เข้าเลยนะฮะ ไม่เข้าเลย พอผมมากะวัดดวงปุ๊บเนี่ยมันจะมาผิดข้อมูลที่หนึ่ง ผิดในหลักพันนั่นแหละครับหลักพันน่ะมา หนึ่งเก้าสองหกแต่ผลออกก็คือสองเก้าสองหกนะฮะเกือบเกือบแตกนะฮะแต่มาเข้าแค่สามตัวสามตัวตรงกับสองตัวตรงนะฮะ สามตัวบนกับสองตัว บนนะครับผม แล้วก็มางวดใหม่นี้นะฮะจากสิบแปดชุดเหลือสิบหกชุด เขาจะเดินต่อไหมอันนี้ผมก็ตอบไม่ได้นะครับผมก็ไม่รู้ว่า เลขแต่ละงวดจะมายังไงแบบไหนแต่ได้แต่จับออกมาให้ชม เพื่อเป็นแนวทางและการเรียนรู้หรือวิเคราะห์ร่วมๆกันเท่านั้นเองขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีทุกคนทุกท่านครับถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์นะครับผมขอบคุณครับ